สวัสดีครับพบกับช่างหนง ช่างบ้านนอกจังหวัดขอนแก่นอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ก็จะมาทำตัว buffer นะครับ ตัวที่ขยายสัญญาณ ของเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัว CT ครับ นี่ครับ เจ้าตัว CT ตัวคล้องสายไฟตัวนี้นะครับ เราก็จะมาทำตัวขยายสัญญาณ โดยเราก็จะใช้ op amp นะครับ 741 ครับ มี 741 ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีมา 20-30 ปีแล้วนะครับ เพราะนั้นสถาปัตยกรรมของเขานี่ก็ ถือว่าสุดยอดเจ้า op amp ตัวนี้นะครับ มาจากบริษัทอะไรก็ ไม่ได้จำไม่ได้แล้วนะครับ จะเป็น Signetics หรือว่าจะเป็น อะไรอ่ะ นี่ครับ ทางหลงก็ ซื้อไว้เยอะนะครับ ตัวนี้ มี 741 นะครับ UA 741 CP นะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นของ Signetics หรือเป็นของ อะไรนะ Texas Instrument หรืออะไรก็ไม่ทราบนะฮะยังไงพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ โดยที่เราจะใช้ตัว CT ตัวนี้นะครับ เจ้า CT ตัวนี้นี่ อยู่ที่100 แอมป์นะครับ ที่ช่างหลงใช้นะ100 แอมป์50 100 แอมป์ต่อ50 มิลลิแอมป์นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นไฟที่จะออกมาข้างในก็จะมีขดลวดอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้องสนามแม่เหล็กนะครับ สะดวกสบายนะครับ แต่ตัวนั้นก็น่าจะ100 กว่าบาทนี่แหละนะครับ ก็สั่งซื้อมาจากต่างประเทศก็ดูดีๆนะครับ มันก็จะมี UHDC กับ UHDO นะครับ ไอของปลอมก็จะเป็น DO นะครับ ส่วนของ DC นี่มันจะมีสายชีนนะครับ หมายความว่าจะมีตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ สายชีน จะมี3สาย แต่ว่าถ้าเป็นของ DO นี่ก็จะมี2สาย แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงแต่ราคามันก็เท่ากันนะครับ ในเมื่อเราต้องการมีสายชีนเพราะว่า มันจะมีคลื่นรบกวนมาตามสายตรงนี้นะครับทำให้เกิดสนามแม่เหล็กอะไรที่ผันแปรไปนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องดูด้วยนะครับ UHDC นะครับกล่องเขานะครับ DC บางอันก็เป็น DO นะครับ เวลาสั่งซื้อนะครับ Split Core Current Transformer นะครับ อันนี้ช่างหนงก็ ซื้อมาไว้ทดลองนะครับ ที่จะทำการตรวจสอบจับกระแสต่างๆนะครับ เพื่อมา control อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าตัว buffer ตัวนี้ของเราเนี่ยที่ออกแบบมาเนี่ยครับ วงจรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ไอ้ตัวนี้มันผิดพลาดยังไงก็แก้ไขละนะครับ ก็จะมี IC UA 741 แล้วก็จะมี ตัวขาเข้านะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ CT ที่ไปคล้องสายไฟเพราะนั้น เราจะทำยังไง เอาจากมิลลิโวลต์เนี่ยขึ้นมาเป็นโวลต์ให้ได้นะครับ แล้วก็ output ก็ไป control ไมโครคอนโทรลเลอร์อีกทีหนึ่งนะครับ จากมิลลิโวลต์เนี่ยเราก็แปลงผ่านเป็นDC ซะก่อน เพราะว่ามันจะเป็น AC ใช่ไหมครับ เป็น AC นะครับ ตัวนี้จะเป็น AC ออกมานะครับ เพราะว่าจะเป็นขดลวด ขดลวดจากข้างใน แล้วก็จะเป็น AC ออกมา แล้วก็แปลงผ่าน bridge ไดโอดมานะครับ bridge ไดโอดก็เอาขนาดเล็กๆมา แล้วก็ มาผ่าน op amp IC เพื่อขยายสัญญาณ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ เพราะนั้นคลิปนี้ก็ จะให้วงจรนะครับ ให้วงจรไปทำใช้เองนะครับสำหรับท่านที่กำลังทำตัว control DC อยู่นะครับ control คลิปแอมป์อยู่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะทดลองให้ชมนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราก็จะใช้ ตัวนี้ก็จะไปจับแอมป์นะครับ จับเข้าที่แอมป์ DC ตรงนี้ก็จะใช้หลอดไฟอยู่100 วัตต์นะครับ100 วัตต์แล้วก็จะเป็น 60 วัตต์บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ไฟเลี้ยงเข้านะครับ ไฟบวก ไฟบวก ไฟลบ ไฟสัญญาณออกนะครับ ไฟสัญญาณออกก็จะมามิเตอร์ตัวนี้นะครับ มิเตอร์ตัวนี้ เรามาจ่ายไฟ เข้าไปนะครับ จ่ายไฟเข้าในตัวนี้แล้วนะครับ จ่ายไฟ5โวลต์เข้าไปนะครับ ที่ตัวนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ทำมาเพราะว่าเราจะไปทำตัว control ครับ control grid tie ตัวนี้นะครับ เพราะยังไงเสีย ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เขาจะต้อง ปรับไฟแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเป็น resistor ถ้าเป็นไอตัว timer ตัวเนี้ย trim pot ตัวเนี้ยนะครับเขาก็ต้องปรับไฟแน่นอน เราก็เลย แต่ยังไม่ได้รื้อวงจรทำนะครับ เพียงแต่ว่าเราทดลองทำตัวที่ control คลิปแอมป์ตัวนี้ก่อน แล้วเราก็จะมาใส่ตัวนี้ก็จะเป็น ภาคต่อไปนะครับเป็น part ต่อไปตัวนี้ก็จะมาปรับตัวนี้ว่าเมื่อเราไม่ใช้ไฟนะครับ ก็จะให้กระแสอยู่เท่านี้เมื่อเราใช้ไฟให้กระแสขึ้นไปเท่านี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับตามทฤษฎี ก็เราก็มาทดลองกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำตัวเริ่มต้นซะก่อนนะครับ ตัวเริ่มต้นตัวนี้ก็คือ จะเป็นวงจร เปรียบเทียบแรงดันครับธรรมดานะครับก็จะใช้ มิวเอ741นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์มิวเอ741นะครับ หรือจะเป็น LM 741ได้ครับ นะครับหรือว่าจะเป็นมิวเอนะครับ741นะครับ ก็ไม่แน่ใจเป็นบริษัทไหนผลิตก่อนมาก่อนนะครับ อาจจะเป็น Signetics หรือ Texas Instruments ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ดู ตัวนี้มันน่าจะเป็นของจีน <laughs> 741เพราะว่าตัวนี้จะเป็น op amp ตัวเดียวนะครับอยู่ภายในนะครับเราอาจจะใช้เบอร์ LM 358นะครับ หรือ LM 393นะครับก็ได้นะครับเพราะอันนี้จะเป็น op amp 2ตัวอยู่ภายใน ตัวเดียวกันตรงนี้ก็มีขาว่างอยู่เยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูวงจรการทำงานของเขานะครับ วงจรการทำงานของเขานี่ก็จะมีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับตอนนี้จะเขียนวงจรให้ดูก่อน วงจรการทำงานของเขานี่สัญลักษณ์ op amp นะครับก็ขาอันนี้ขา4นะครับอันนี้ก็เป็นขา7นะครับ ทีนี้ เขาก็จะมี การเปรียบเทียบแรงดันนะครับก็เป็นreference เขาก็จะใช้ขา2นะครับ ขา2ขา3นะครับ ตัวนี้ output ขา6นะครับ output นะครับขา6ทีนี้ในขา2นี่เขาก็จะมีการ feedback ครับ feedback มาที่ขา6นะครับ นะครับเขาก็จะมีการ feedback ตัวนี้ ก็ทดลองหลายค่านะครับ เอา ถ้ายิ่งค่ามากนะครับการ feedback ยิ่งมากนะครับตัวนี้ก็ 0.1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟบวก5โวลต์นะครับ อันนี้ขยับออกหน่อยนะครับ ทีนี้การ reference ของเขานี่การ voltage divider ของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมี ครับตัวนี้นะครับบวก5โวลต์นะครับ ตรงนี้เขาจะใช้ค่าอยู่ประมาณ ที่ช่างโหน่งทำเดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้มันเท่าไหร่ ดูก่อนนะครับตรงนี้ขาสองขาสอง ช่างโหน่งจะเปลี่ยนเป็น เดิมเขาจะเป็น 100K นะครับช่างโหน่งก็เปลี่ยนเป็น จากการที่ทดลองนะครับ การที่ทดลองก็จะเป็นอยู่ที่ 56K นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 47K ครับ ครับ หลังจากนั้น ตรงนี้เนี่ย เราจะมาทำการนะครับ ทำการที่จะ voltage divider คือจาก 47 เนี่ยจะจ่ายไฟ 5 โวลต์เข้ามาเพื่อไปเลี้ยงขา 2 เนี่ย เราก็จะทำการ ปรับค่าแล้วครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 10K ครับ ทีนี้ก็จะเป็น trim pot ตัวนี้นะครับ trim pot ตัวนี้ 10K เพื่อปรับค่า ลดแรงดันขาเข้า ของขา 3 ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูขา 3 มาดูขา 3 กันนะครับขา 3 อันนี้ก็ผ่านตัวนี้มาก่อนนะครับ ขา 3 ก็จะเป็น 100K นะครับ อันนี้ตามวงจรเดิมเขานะครับ 100K ตรงนี้ก็จะ มีการ voltage divider ตรงนี้ก็จะเป็น 100K ครับ แล้วก็จะมีการฟิลเตอร์ขึ้นมา ก็แล้วแต่นะครับจะใส่ไม่ใส่ ครับ ก็เป็นนั้นว่าจบนะครับตรงนี้ขาเข้าละนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมี bridge diode นะครับ bridge diode อันนึงบวกเข้านะครับ บวกก็เข้ามานะครับ บวกลบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ลงกาวนะครับ หลังจากตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ใส่ C filter ความถี่หน่อยนะครับก็จะเป็น 0.47 นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น CT นะครับ ก็จะเป็น CT แหละครับ นี่ครับ แค่นี้ครับวงจรบิกนะครับ bridge diode ใส่เข้ามานะครับ เพราะว่าไอ้ไฟที่เข้ามาตรงนี้นะครับ ไฟที่จากตัว CT ตรงเนี้ย เขาก็จะเป็น ไฟกระแสสลับนะครับไฟกระแสสลับนะครับ ก็เหมือนหม้อแปลงอันนึงนั่นแหละนะครับนี่เราก็มาแปลงให้เป็น DC ซะนะครับ หลังจากนั้นก็เป็น output นะครับ จบข่าวนะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ control นะครับ control voltage นะครับ ที่จะ output ง่ายไหมครับ วงจร ไม่มีอะไรมากสลับซับซ้อน แต่ถ้าเราไปใช้ LM 358หรือ 393 นี่ เราสามารถที่จะเป็น dual นะครับ op amp นะครับ ก็จะเป็น op amp อยู่ 2 ตัวนะครับ เพราะนั้นเราก็อาจจะมาใช้ประโยชน์อะไรได้อีกเพิ่มขึ้นนะครับ ก็อยู่ตามนี้นะครับ อยู่ตามนี้ตามที่วงจรที่ช่างหนง control มานะ แต่ไปซื้อมานี่เราก็ต้องดูว่า ตัว100แอมป์เนี่ยเขาจ่ายได้50มิลลิแอมป์หรือเปล่านะครับ ต่อ100แอมป์เนี่ย100แอมป์ต่อ50มิลลิแอมป์เนี่ย เพราะว่าก็คำนวณตามนั้นนะครับคำนวณตามนั้นแล้วก็ เราก็ ใช้ไฟตามนั้นนะครับ ตามที่เราคำนวณออกมา เดี๋ยวดูหน้าจอก่อนนะครับ ว่ามัน ใช้ได้ไหมนะครับ จัดฉากนิดนึงนะครับ ขอเวลา เผื่อมองไม่เห็น เดี๋ยวนะ ไอ้ตรงนี้เอาอะไรมาใส่ดี ตรงนี้น่าจะ work สวยสวยสวยนะครับ ทีนี้ตามวงจรนี้นะครับ วงจรนี้นะครับ ก็ capture เอานะครับ เราสามารถที่จะปรับตัวนี้ได้ หลังจากที่แอมมันเข้า ตัวนี้จะไปจับแอมนะครับ จับแอมไฟนะครับ ตอนนี้ลองที่100 วัตต์นะครับ100 วัตต์ก่อนนะครับ จับเข้าไปครับ เสียบไฟ5โวลต์เข้าไปแล้วครับ เห็นไหมครับ ไฟ100วัตต์นี่จะกินอยู่ประมาณ300มิลลิแอม370มิลลิแอมนะครับ ทีนี้เราสามารถที่จะปรับ output ตัวนี้นะครับ output adjustment from this here โอเค นะครับ we can control MCU or I don't know ครับ เห็นไหมครับ เราสามารถปรับได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับไปประมาณนี้ เราเพิ่มแอมป์ขึ้นไปอีกนะครับ ดูแอมป์นะครับ เพิ่มแอมป์ขึ้นไปอีกนะครับ เห็นไหมครับเป็น1แอมป์นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไหม อุ้ยร้อน <laughs> ใช้หลอดไฟ เห็นไหมครับลดลงนะครับ ถ้าเกิดว่าแอมป์ตัวนี้ขึ้นนะครับ โวลต์ก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองเอา200วัตต์ดูครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับ <laughs> ก็ใช้หลอดไฟเอามือไปหมุนปิดเปิดหลอดไฟไม่ได้ใช้สวิตช์นะครับ มันก็ลดลงนะครับ เพราะนั้นเราสามารถ we can adjustment นะครับ this current ครับ นะครับ เพื่อที่เราจะมา control กริดไทตัวนี้นะครับ control กริดไทตัวนี้แน่นอนตัวนี้มันต้องปรับไฟแน่นอนแหละนะครับ แล้วทีนี้เวลาเราไม่ใช้ไฟทำไง นะครับเราก็ไม่ให้มันย้อนนะครับอันนี้ก็คือเป็นการทำย้อน ตัวกันย้อนแบบง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็เอามาฝากสั้นๆครับ แต่ช่างโหน่งให้มันย้อนแหละให้มันหมุนไปเถอะถึงเวลาจ่ายค่าไฟก็อยู่ประมาณ100กว่าบาทนั่นแหละเห็นไหมครับ เราสามารถปรับไฟได้ก็อยู่ประมาณ 70-80% ครับ ประมาณ 60% from 5 โวลต์นะครับ เราสามารถปรับได้ตอนนี้ AC นะครับ AC อยู่ที่300มิลลิแอมป์นะครับแต่ถ้าเราไม่มีไฟเข้ามาปุ๊บ เห็นไหมครับ เขาทำงานแค่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวงจรนี้ง่ายมากนะครับ ก็ ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ช่างโหน่งก็เอามาฝากสั้นๆนะวงจรนี้ยังไงก็ capture ดูนะครับ เอาไปฝากเลยค่าตามนี้เลยนะครับเราจะใช้ op amp ตัวเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอให้สุขภาพดีมีเงินใช้ ช่างโหน่งช่างบ้านนอกจังหวัดขอนแก่นก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ